สวัสดีครับ ก็คลิปนี้พามาดูกะหล่ำปลีที่ผมปลูกได้ อายุประมาณสัก หนึ่งเดือนกว่าๆนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงอันตรายครับผม ช่วงอันตรายมากครับ ช่วงนี้ก็คือช่วงหนอนจะเริ่มกิน ห่อกะหล่ำปลีนะครับ คือกะหล่ำปลีเนี่ยมันจะเริ่มห่อละเริ่มเป็นหัวละนะครับ คือเข้าหัวแล้วครับ แต่ว่าช่วงนี้แหละช่วงที่หนอนกำลังลง นะครับ ก็คือที่จริงมันลงนานแล้วนะ ครับมันซ่อนตัวอยู่ในต้นกะหล่ำปีครับ ก็คือมันอยู่ในห่อกะหล่ำปี ครับพอมันโตแล้วเนี่ย กะหล่ำปีเนี่ยมันจะเริ่มห่อพอดีนะครับผม มันก็จะกิน หัวกะหล่ำปีของเรานะครับ อันนี้เราต้องมาเดินดูนะครับว่ามันมีหนอนหรือยัง นะครับ ซึ่ง หนอน ตัวเล็กๆเนี่ยเรียกว่าหนอนใยผัก นะครับหนอนใยผักหรือว่าหนอนกินใบนะครับผมซึ่ง ถ้าเป็นหนอนตัวโตเราเรียกว่าหนอนผีเสื้อกลางคืนนะครับหรือว่าหนอนกระทู้นะครับประมาณนี้ครับ เป็นแบบเดียวกันกับหนอนข้าวโพดนะครับผมนั่นแหละ ตัวใหญ่มาก นะครับตัวเบิ่มเทิมเลยครับอยู่ข้างในนะครับผม อันนี้เราต้องมาเดินดูนะครับถ้าเราไม่มาดูก็จะ มีหนอนเต็มเลยนะครับ อันนี้ปลูกแบบอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีการ ฉีดยาต่างๆนะครับเพราะว่าอยู่ข้างห้องนอนนะครับผมแล้วก็ โดนแดดแค่ครึ่งวันเองครับ โดนเมื่อเต็มวันครับผม ประมาณบ่ายสองบ่ายสามเนี่ย แดดไม่มีแล้วนะครับ ก็เลยดูไม่ค่อยโตเท่าไหร่เนาะครับ สังเกตไม่ยากครับถ้าต้นไหนมันต้นเล็กๆเนี่ยครับมันจะไม่โดนแดดนะครับ โดนแดดแค่ ตอนเที่ยงก็ไม่มีแดดแล้วนะครับ อ่าอันนี้เป็นแปลงแบบยกล่องแล้วก็ทำแปลงผัก ครับเหมือนเราปลูกพวกหอมต่างๆนะครับผมประมาณนี้เนาะ แต่ถ้าเราไปใช้ขุดจอบนะครับเอาจอบขุดเนี่ยครับ มันไม่ดีครับผมมันจอบขุดเนี่ยมันจะต้นเล็กนะครับเพราะว่า อ่าดินมันแน่นนะครับดินมันแน่นลงไปมันก็ดินแน่นแล้วครับ แล้วขอบขอบเนี่ยมันก็แน่นเหมือนกัน นะครับ ดังนั้นถ้าเรายกล่องมันจะดีกว่าแบบ จอบขุดนะครับผม ดีกว่าแน่นอนเพราะว่า รากกะหล่ำปีเนี่ยมันหากินเองได้แบบง่ายดายก็คือรากมันไปได้ง่ายเนาะ ถ้าจอบขุดเนี่ย ลงไปแค่ฝ่ามือมันก็ ดินแน่นแล้วนะครับผมดินแน่นแล้วเพราะว่า ดินไม่ได้พรวนนะครับผม เราต้องทำแบบเหมือนกับรถไถพรวนดินเนาะหรือว่า ไถพรวนนะครับผมมันจะดีกว่านะครับ อ่านี่ก็ปลูกแบบ พอมี เวลาว่างครับเนาะก็ไม่ได้ปลูกอะไรมากมายครับแค่พื้นที่ข้างบ้านครับเพราะว่า อ่าไม่มีที่ปลูกเยอะเกินไป นะครับ อ่าถ้ามีที่ว่างๆสักไร่หนึ่งก็อาจจะดีเนาะเพราะว่าเราอาจจะ ปลูกพืชได้หลากหลายนั่นเองครับ แต่ว่าอันนี้มันก็แค่ข้างบ้านครับแล้วก็ ปลูกกล้วยปลูกฝรั่งเองนะครับมันก็ไม่ได้อะไรมากมายครับมันก็แค่พื้นที่ข้างบ้านครับเนาะ แต่ที่อัดคลิปลงให้ดูเพราะว่าไม่ได้อวดว่ามีเยอะนะครับผมแค่มาบอกว่า เราทำอินทรีย์ได้ สู้เคมีได้ นะครับก็คือเราทำอินทรีย์เหนือกว่าเคมีก็ได้นะครับประมาณนี้นั่นเองครับ ที่จริงกะหล่ำปลีเนี่ยมันจะห่อใหญ่หรือไม่ห่อใหญ่มันขึ้นอยู่กับการที่เราปลูก แล้วก็แสงแดดครับ แสงแดดเนี่ย สำคัญมากกับกะหล่ำปลีนะครับถ้ามันแดดน้อยมันจะต้นเล็กมันจะห่อเล็กนะครับ มันก็โดนแดดไม่ถึงเต็มวันนะครับประมาณบ่ายหนึ่งบ่ายสองก็เริ่ม ไม่มีแดดละเพราะว่าบ้านบัง บ้านบังแสงแดดแล้วนะครับ <laughs> แต่ก็โตเหมือนกัน นะครับอัดน้ำเยอะๆครับผม รดน้ำเยอะๆมันก็โตเหมือนกันนะครับ กะหล่ำปลีชอบน้ำอยู่นะชอบน้ำอยู่ครับชอบน้ำเยอะมากแต่ก็ไม่ควรให้น้ำขังก็คือไม่ควรขุดหลุมเป็นแอ่ง หรือว่าให้น้ำขังตลอดเวลา อันนั้นคือผิดนะครับผมก็คือกะหล่ำปลีจะไม่โตเพราะว่า อ่ามัน แช่น้ำมากเกินไปก็ไม่ดีนะครับเนาะ มันต้องเป็นแบบ ยกล่องนะครับผมยกล่องทำแปลงผักดีๆ อันนี้คือดีมาก นะครับ แต่ว่าถ้าใครปลูกแล้วนะครับผมรู้สึกว่ามันต้นเล็กหรือว่า อ่ามันนานโต ครับอันนี้เป็นเพราะว่าเราให้น้ำน้อยเกินไปนะครับผม ให้น้ำน้อยเกินไปก็ไม่ดี นะครับ แล้วก็ ใส่ปุ๋ยแล้วก็พรวนดิน นะครับ ในระหว่างที่เราเริ่มปลูกเองใหม่ๆเนี่ยเราต้องพรวนดินนะครับ พรวนดินให้มันรอบๆต้นครับผมให้มัน มีรากอากาศให้มันเดินดีได้นะครับให้มันเดินได้นะครับผมก็คือ รากมันสามารถไปได้นั่นเองครับ แต่ว่าอย่าให้ดินแน่นให้ดินแน่นคือจะไม่โตนะครับกะหล่ำปลีนะครับ